กลับเข้ามาสู่ในช่วง MOST 4D นะคะ เราจะวิเคราะห์และเจาะลึกในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นเข้าถึงบ้านคุณ
ค่ะ
โดยที่คุณนั้นอาจจะไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะคะ และเป็นทางที่ดีค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
ภาคเกษตรกรรม หรือว่าในการศึกษานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่ายินดีนะคะ ที่เราเห็นเกษตรกรทั้งหลายประสบความสำเร็จในเรื่องของการเพาะปลูกนั่นเองค่ะ
ค่ะ ด้วยบทบาทการทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะที่สอดรับกับนโยบายของภาครัฐนะคะหรือว่ารัฐบาลที่อยากจะให้ประชาชนคนไทยได้นำเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนั้นเข้ามาทำให้บทบาทหรือว่าการทำงานในชีวิตประจำวันนั้นมีความเป็นอยู่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดังนั้นค่ะโครงการดีๆในวันนี้น่าสนใจมากๆในส่วนของ MOST 4D ที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
ไปอยู่ในพื้นที่ของอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรถือว่าเป็นกลุ่มเกษตรกรเป็นพี่น้องชาวนาตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ที่สามารถปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ได้แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่น่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นพื้นที่ตัวอย่างที่ให้กับพื้นที่อื่นๆได้ดูนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเมื่อเราเปิดใจที่จะรับเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นเข้าไปพัฒนาในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นผลตอบแทนที่ได้รับต้องมากมายแน่นอนค่ะวันนี้เรามีสกู๊ปมาฝากกันด้วยในช่วง MOST 4D ค่ะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรุกรับนโยบายข้าวจากนายกลงพื้นที่รับโจทย์พร้อมนำวทน.ปรับกระบวนการปลูกข้าวอินทรีย์ลงพื้นที่เยี่ยมชมเกษตรกรกลุ่มข้าวคุณค่าชาวนาร่วมใจตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จจากการพลิกฟื้นผืนดินให้ชาวนาหันมาทำนาและการเกษตรอินทรีย์บนพื้นฐานปฏิญาณของชาวนาสมัครสมานสามัคคีรวมกลุ่มสหกรณ์ทำการเกษตรอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานสากลยึดหลักปฏิบัติตนด้วยหลักศีลห้าลดละเลิกอบายมุขสร้างสุขยั่งยืนพร้อมการนี้ได้ลงพื้นที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนบ้านน้ำอ้อมอำเภอค้อวังซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตัวอย่างที่เข้มแข็งนำร่องความสำเร็จในการผลิตข้าวอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานสากล EUBCS USDA Fairtrade อย.โดย 80% ในการผลิตได้ส่งออกต่างประเทศทำรายได้มูลค่ากว่า 600 ล้านบาทต่อปี ส่วนอีก 20% ขายภายในประเทศ ทั้งนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมหนุนนวัตกรรมปลูกข้าวอินทรีย์ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและเพิ่มมากขึ้นคาดหวังเพิ่มยอดส่งออกข้าวในตลาดโลก ทางด้านดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่าโครงการพัฒนานักประกอบการวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์เป็นโครงการสำคัญที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากโดยมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสวทน.ดำเนินโครงการเพื่อขับเคลื่อนนโยบายด้านเกษตรอินทรีย์อย่างเป็นรูปธรรมทั้งในด้านการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเกษตรกรด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึงส่งเสริมเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงการทำงานในลักษณะภาคีความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชนและเครือข่ายองค์กรชุมชนเพื่อเป้าหมายในการสร้างให้กลุ่มเกษตรอินทรีย์จังหวัดยโสธรเป็นต้นแบบการปลูกข้าวอินทรีย์อย่างครบวงจรปัจจุบันมีเกษตรกรแกนนำที่ผลิตข้าวอินทรีย์ในพื้นที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 7 กลุ่มได้แก่กลุ่มโครงการข้าวคุณธรรมอำเภอป่าติ้วกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนน้ำอ้อมอำเภอขอวังกลุ่มชมรมรักธรรมชาติอำเภอกูดชุมกลุ่มเกษตรกรธรรมชาติหนองยออำเภอกูดชุมกลุ่มเกษตรกรทำนาบากเรืออำเภอมหาชนะชัยกลุ่มสหกรณ์เกษตรอินทรีย์เลิงนกทาและไทยเจริญจำกัดอำเภอเลิงนกทาและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์วิถีภูไทยอำเภอเลิงนกทารวมเป็นเครือข่ายเกษตรกรข้าวอินทรีย์จำนวน 4,565 รายคิดเป็นพื้นที่ที่นากว่า 45,000 ไร่ในครั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมกลุ่มโครงการข้าวคุณธรรมอำเภอป่าติ้วและเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืนน้ำอ้อมที่มีความเข้มแข็งครบวงจรในกลุ่มเกษตรกรปลูกข้าวอินทรีย์เพื่อรับโจทย์ในการที่จะช่วยพัฒนาชุมชนให้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นพร้อมกับนำกลุ่มชุมชนนำร่องไปพัฒนาในพื้นที่ของชุมชนเกษตรกรจังหวัดอื่นๆในประเทศต่อไป
ได้มีโอกาสได้ รับทราบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ถึงความก้าวหน้าในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับก็มีความก้าวหน้าที่เป็นที่น่าชื่นชมมาก ไม่เพียงเฉพาะ คุณภาพข้าวเท่านั้นแต่ว่าเป็นเรื่องที่ได้เห็นชัดว่าทำให้สังคม มี ความเป็นอยู่ที่ดีมีความเข้าใจที่ดีมีเป้าหมายร่วมกันนะครับ แล้วก็อนาคตของชุมชนต่างๆเนี่ยเป็นอนาคตที่ พึ่งตนเองนะครับ ลด ความเสี่ยงแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี ความร่วมมือระหว่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะยิ่งสวทช.นะครับซึ่งท่านผู้อำนวยการก็ได้มาร่วมด้วยในคราวนี้นะครับก็เห็นได้ชัดว่าความสามารถทางวิชาการทางเทคนิคเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมสร้าง ขีดความสามารถของชาวบ้านได้โดยเฉพาะยิ่งการพัฒนาคุณภาพการลด สารพิษนะครับตลอดจนการทำให้ สามารถแปรรูปจากวัตถุดิบโดยเฉพาะยิ่งข้าวที่เรา ทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้เป็นอุตสาหกรรมแปรรูปในอนาคตซึ่งก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ดีขึ้นนะครับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็จะทำให้สังคม มี การอยู่ร่วมกันที่ดีแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัว
สำหรับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ทั้งในประเทศและระดับสากลนั้นที่ผ่านมาการดำเนินงานนั้นต้องเก็บข้อมูลวิธีการทำนาของเกษตรกรเป็นรายบุคคลซึ่งถือเป็นงานที่สำคัญเป็นอย่างมากเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่จะต้องมีการตรวจและประเมินผลจากเอกสารเหล่านี้เพื่อให้การรับรองแก่เกษตรกรแต่ในปัจจุบันการเก็บข้อมูลต่างๆนั้นยังใช้เป็นระบบเอกสารซึ่งค่อนข้างยุ่งยากและเป็นข้อจำกัดในการสำรวจและเก็บข้อมูลของเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจสอบแปลงนาซึ่งเอกสารเหล่านี้นอกจากจะต้องระบุข้อมูลของชาวนาแล้วยังต้องระบุสภาพแวดล้อมรอบแปลงนาและร่างขอบเขตของพื้นที่อย่างคร่าวๆเพื่อหาพิกัดว่าสภาพแวดล้อมดังกล่าวมีความเหมาะสมต่อการทำเกษตรอินทรีย์หรือไม่ส่งผลให้เสียเวลาและอาจก่อให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการปฏิบัติงาน
ครับบทบาทของวิทยาศาสตร์กับชุมชนเนี่ยสำคัญมากครับเพราะว่าเราพบว่าสิ่งที่ทำให้เกษตรกร มีความยั่งยืนก็คือการหารายได้โดยการปลูกข้าวที่เป็นอินทรีย์แต่ที่สำคัญที่สุดคือตลาดครับ ที่นี่สามารถที่จะปลูกข้าวได้ตามมาตรฐานสากล ตรวจสอบได้จริงจังนะครับแล้วก็มีเอกสารประกอบครบถ้วนก็ถือว่าเป็นเกษตรกรที่มีความประณีตตรงตามสเปคของโลกเลยนะครับแล้วก็ เราผลิตข้าวที่ปลอดภัยและอินทรีย์ได้อย่างจริงจังเนี่ย การเพิ่มปริมาณหรือการทำให้ได้คุณภาพโดยที่เหนื่อยน้อยลงเนี่ยเทคโนโลยีสามารถช่วยได้เช่นการเก็บข้อมูลการตรวจแปลงบันทึกเอกสารต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ใช้กระดาษน้อยลงแล้วก็ทำงานเสร็จเร็วขึ้น คุณภาพการรับรองก็ดีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อเข้ากับตลาด การทำให้มีมาตรฐานเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งวิชาการเนี่ยก็มาเสริมกับชุมชนและผลที่ได้รับนะฮะก็คือเศรษฐกิจพอเพียงตามพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ทีมนักวิจัยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC สวทช.
จึงได้พัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการเกษตรแบบพกพา ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเจ้าหน้าที่ในการตรวจรับรองตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โดยนำคอมพิวเตอร์แบบพกพามาใช้แทนฟอร์มกระดาษแบบเดิม ระบบที่พัฒนาขึ้นนี้จะเข้ามามีส่วนช่วยเจ้าหน้าที่ตั้งแต่การลงทะเบียนเกษตรกรด้วยบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดพร้อมทั้งยังสามารถเก็บพิกัด GPS ของแปลงเพาะปลูกได้ จนถึงขั้นตอนของการตรวจประเมินข้าวอินทรีย์ การรายงานผลแบบเรียลไทม์ซึ่งจะลดกระบวนการทางด้านเอกสารและการประมวลผลด้วยมือลงทำให้ได้ข้อมูลที่มีคุณภาพ ถูกต้องและแม่นยำในเวลาที่รวดเร็ว ทั้งนี้เจ้าหน้าที่และผู้ตรวจประเมินสามารถบันทึกข้อมูล พร้อมประมวลผลหน้าแปลงนา และส่งผลลัพธ์จากการประมวลผลอัตโนมัติเข้ามายังศูนย์กลางข้อมูลแบบทันที ซึ่งจะทำให้เกษตรกรได้รับใบรับรองการตรวจประเมินได้รวดเร็วขึ้น และไม่เสียโอกาสจากการขายสินค้าจากเครื่องนวัตกรรมดังกล่าว ซึ่งในอนาคตหวังว่าเครื่องมือดังกล่าวนี้จะเป็นพื้นฐานข้อมูลในการกำหนดมาตรฐานการตรวจรับรองข้าวเกษตรอินทรีย์ของประเทศไทย ซึ่งจะสามารถช่วยเกษตรกรลดต้นทุนการตรวจรับรองมาตรฐานจากต่างชาติ และลดภาวะการกีดกันทางการค้าส่งออกของข้าวได้
ต้องขอขอบคุณคุณณัฐพลสุขสิริพรมากๆเลยนะคะสำหรับสกู๊ปดีๆที่ทำให้เราได้รู้จักกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์แบบนี้ค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ตัวอย่างที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้รู้ถึงคุณประโยชน์นะคะและที่สำคัญหลักปรัชญาในการทำงานน่าสนใจมากๆนั่นคือถือศีล5ในเรื่องของลดละเลิกอบายมุขแล้วก็สร้างสุขให้ยั่งยืนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะชื่อว่าโครงการพัฒนานักประกอบการวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามีเป็นเครือข่าย
ค่ะ
นะคะรวมเกษตรกรข้าวอินทรีย์จำนวนทั้งหมด 4,565 รายค่ะคิดเป็นพื้นที่นานี่นะคะกว่า 45,000 ไร่ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ทำให้คนที่เป็นเกษตรกรหรือว่าทำอาชีพเกษตรกรรมนั้นมีความก้าวหน้าในเรื่องของการเพาะปลูกแบบมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะคะที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างในส่วนของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเลือกใช้ในส่วนของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมเข้ามามีบทบาทในการช่วยที่จะทำให้คุณภาพของประชากรคนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นค่ะทุกวันนี้อยากจะเน้นย้ำว่าให้เปิดใจในการรับข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆเข้ามาพัฒนาคุณภาพชีวิตของคุณนะคะแล้วก็จะได้อยู่ในประเทศไทยแบบนี้อย่างมีความสุขอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เวลาของ Most News นั้นหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับเราทั้งสองคนและทีมงานทุกคนได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ